สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ วันนี้ผมมาอัปเดตนะครับสะพานเขียว นะครับ เลนปั่นจักรยานนะครับ ด้านนี้ ล้อมรั้วทั้งสองด้านแล้วนะครับรั้วสแตนเลสอย่างดีเลยสวยๆ นี่ยังไม่เสร็จนะ 100%นะครับตอนนี้ก็เป็นรูปเป็นร่าง เริ่มใกล้จะเสร็จแล้วนะฮะ เป็นรั้วสแตนเลสเนาะ สวยๆเลยท่านผู้ชม นี่คือสะพานเขียวนะครับ ทางเชื่อมต่อสวนลุมพินีนะครับผม ทางเชื่อมต่อสวนลุมพินีจากสวนลุมพินีเนาะ ไปที่สวนเบญจกิตินะครับ แต่ทางปั่นจักรยานนี้เขาจะเชื่อมต่อระหว่างสวนลุมพินีไป จนถึงสวนเบญจกิติ แต่เป็นข้างสวนนะเป็นสะพานเขียวที่เลียบคลองไปนะฮะ ไปถึงนู่นแหละเขาจะทำไปถึงถนนรัชดาภิเษกนะฮะ คือนักปั่นนี่ชื่นแบบนักปั่นนี่ต้องได้ปั่นแบบ ไกลเหมือนกัน แต่ว่าก็เป็นวิวสวยนะครับผม ส่วนด้านนี้นะฮะผมอยู่ บนแยกสารสินนะ ทางที่ จะมุ่งหน้าด้านนี้ไปทางถนนวิทยุไปถึง เชื่อมต่อแยก สุขุมวิทนะครับผม เห็นตึกที่กำลังสร้างนะทุกคน นั่นคือ สร้างใหม่แล้วนะครับท่านผู้ชมนั่นคือสถานทูตสหรัฐอเมริกานะครับผม ตึกแหลมๆทรงสวยๆนั่นก็ เป็นตึกออซีซั่นนะ ส่วนด้านนี้ก็เป็น สแตนดาร์ดนะฮะตึกสแตนดาร์ด ด้านนี้ก็จะมุ่งหน้าสู่นะฮะถนนราชดำริหรือว่าถนนหลังสวนก็ได้นะครับ ไปทางชิดลมก็ได้นะครับผมเลี้ยวขวาไปทางชิดลม นี่ครับด้านนี้ก็คือ เป็นพิพิธภัณฑ์เปียโนใช่ไหมครับ นะถ้าจำไม่ผิดเนาะเขาจะคืนพื้นที่ให้กับ สวนลุมนะฮะกำลัง รื้อนะฮะก็จะทำเป็น ที่แห่งใหม่ของสวนลุมพินีนะครับ ตรงนี้ ด้านนี้กำลังก่อสร้างนะฮะยังไม่เสร็จนะครับ ตรงนี้ก็จะทำเป็น ทางปั่นจักรยาน ลงไป slope ลงไปจนถึงด้าน หน้าของพิพิธภัณฑ์นะฮะ ทำเป็นโครงเหล็กแล้วด้านลงไป นะครับผม เป็นการปูกระเบื้อง เป็นกระเบื้องเนี่ยครับแกรนิต กระเบื้องที่ไม่ลื่นนะฮะเวลาฝนตกมาไม่ลื่นนะครับส่วนด้านนี้ก็จะเป็นเลน ปั่นจักรยานนะครับ เนี่ยฮะจะแบ่งออกนะครับ คนเดินคนวิ่งก็เส้นนี้ เป็นอันนี้เลยฮะเป็น แผ่นแกรนิตอย่างนี้เลยนะฮะแต่ถนน ปั่นจักรยานก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะฮะท่านผู้ชม ก็มาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ดูนะฮะว่าใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ ก็จะได้เห็นความเปลี่ยนแปลงนะครับ ของ สะพานเขียวครั้งใหม่นะครับ จริงๆแล้วเขาปิดเนาะเขาไม่ให้เดินไปนะเพราะว่าเขาก่อสร้างอยู่ต้องเดินลอดสะพานใต้สะพานไปนะ ด้านข้างๆนะก็จะทำเป็น เหมือนเป็นสวนดอกไม้เนาะเป็นสวนนะครับ ทางวิ่งทางเดินนะทำเป็นสวนนะฮะ ตรงนี้ก็คนเดินได้นะจักรยานก็ปั่นได้ แต่เขาจะทำแบ่งให้นะฮะ เพื่อไม่ให้เกิดอันตรายเนาะระหว่างคนเดินคนวิ่งออกกำลังกายกับ ปั่นจักรยานนะตรงนั้นเห็นไหมครับเขาจะทำเป็นล็อกล็อกล็อกไว้ คิดว่าน่าจะ เป็นการปลูก ดอกไม้หรือว่าเป็นสวนนะฮะ เนี่ยนะครับ ด้านข้างก็จะเป็น ร่องอย่างนี้เลยนะฮะ คิดว่าน่าจะเป็นการปลูก ทำเป็นสวนดอกไม้เนาะแล้วก็ทำเป็น ที่นั่งเล่นหรือเปล่าไม่แน่ใจเนาะ รอติดตามตอนเสร็จเรียบร้อยนู่นแหละครับ ถ้าเสร็จมานี่จะเปลี่ยนโฉมใหม่เลยของสะพานเขียวแห่งนี้นะครับผม นี่ล้อมรั้วเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ด้านบนก็จะทำอีกนะยังไม่เสร็จนะตรงปลายรั้วนะฮะ อันนี้ยังไม่เสร็จเนาะก็ ทำข้างๆไว้ก่อน ว้าวก็เป็นประมาณนี้นะฮะด้านข้างก็ จะมีที่กั้นนะ ทำเป็นสวนก็ได้ปลูกดอกไม้เนาะ ทำเป็นที่กั้นเนี่ย น่าจะ ทำฝั่งเดียวเนาะฝั่งนี้อาจจะไม่ได้ทำนะฮะอาจจะเป็นที่กั้น เป็นรางระบายน้ำหรือเปล่าไม่แน่ใจเนาะ เป็นร่องระบายน้ำนะครับ นี่ฮะเป็นแผ่นอย่างนี้เลยแผ่นเหล็กนะฮะ แล้วก็ใช้ปูน เททับแผ่นเหล็ก ทำความเป็นความแข็งแรงทนทาน อายุยืนนานนะ โอเคนะครับผมมา ให้ท่านผู้ชมอัปเดตแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยว ใกล้จะเสร็จเดี๋ยวผมจะมาอัปเดต ให้ดูอีกทีนึงนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ บรรยากาศดีมากนะตอนเย็นๆมาวิ่งออกกำลังกายถ้าเสร็จแล้วเนาะ ลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ